อ้าวหวัดดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับกลุ่มผู้เฒ่านะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับเพิ่นตั้งขึ้นมา เป็นศูนย์การเรียนรู้ ทุกอย่างนะครับ อาชีพเกี่ยวกับการเฮ็ด อาชีพต่างๆเนาะครับเพิ่นฝึกได้แม้แต่กระทั่งสานของสาน ตุ้มกองสานกระตา สานอูเด็กน้อยก็เป็นครับ ใครต้องการ แนวใดก็ฝึกอบรมได้นะครับ เพิ่นสอนให้ฟรีนะครับบ่มีค่าใช้จ่าย มื้อนี้ช่างเทคนิค ครับช่างเทคนิคถึงคิวเพิ่นมา สมมุติว่าเฮ็ดพิณแล้วนะครับก็ ถิ่มไว้รอท่าช่างเทคนิคประจำทีมงานเพิ่นก็มาคือกันนะครับ คุยกับพ่อใหญ่เฮาไปครับครับสวัสดีครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับนี่คือคุณพ่อบุญเลิศสมเทพครับประธาน ไอ้วัฒนธรรมตำบลทรายมูลเฮาเนาะครับเนาะเพิ่น มื้อนี้ ขอสัมภาษณ์จักหน่อยเด้อครับว่า
มีแนวใดของโมของใจก็ถามมา
โอ้ ก็มีอยู่ครับอยากรู้ว่า สาเหตุที่เฮาตั้งกันขึ้นมานี่ เพื่อหยังครับว่า เพื่ออนุรักษ์บ่หรือจั่งใด
ครับสาเหตุที่เฮาได้ตั้งขึ้นมาพร้อมนั้นได้ดำเนินกิจกรรมม่วนหมู่นี้มา ตั้งแต่ประมาณ532เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวมาซะก่อนอันดับแรกว่าซั่นซะเฮ็ดแล้วก็มาพากันต่อพิณ
โอ้ครับครับ
ต่อพิณแล้วก็แห่ต่อแห่นำบ้านนำเมืองนี่ล่ะแห่สืบสานวัฒนธรรมไว้ ต่อมา537 38เฮาก็มาเฮ็ดขึ้นบาดนี้เป็นลำเป็นสันขึ้นแหน่จักหน่อย ในช่วงนั้นก็มีหลายกลุ่มต่างๆเข้ามาสนับสนุน บ่ว่าจะเป็นกลุ่มกองยาวกลุ่มพิณก็ได้มานับหนุนกันขึ้นนะก็ได้มาเฮ็ด
โอ้ครับ กลุ่มเฮ็ดของเฮ็ดกองก็ร่วมๆกันเข้ามานี่
แล้วก็ได้ กลับมาร่วมกันเข้าผมก็ตีคือกันของกองผมก็ตีอยู่บ่อนว่าผมบ่ตีได้
โอ้ครับครับครับ โอ้สมัยนั้น สืบทอดจากพ่อแม่เฮามาอีกเทื่อหนึ่ง
สืบทอดมาเรื่อยจากนั้นมาผมก็บ้างม่วนนั่นผมก็มาเฮ็ดพิณ
โอ้ครับ
ผมก็เฮ็ดขายส่งไปขายโอ้ขายไปหลายหม่องหลายบ่อนนำใกล้ๆทัดลัดเลี้ยงเลาะบ้านเฮานี่ก็ขาย
ครับ ครับสมัยนั้นเอามือถาก
สมัยนั้นทางแล้วครับผมนี่หลวงนี่ก็ยังเหลืออยู่ได้นี่ครับ
<laughs> โอ้โอ้ยังจงไว้อยู่
ยังจงไว้เป็นอนุรักษ์อยู่สมัยเอาผ้าถากผ้าดวงเดียวนะครับ
จงไว้บ่ โอ้ครับ โอ้ครับแต่ว่าโอ้เพิ่นมาใส่คอนแทคเนาะ
ผมมันก็ได้เอาใส่คอนแทคไว้นะครับกับผ้าดว้งเดียวนะแต่ว่าเป็นตะเติงนั่นมี
โอ ครับครับ โอ้
ตะเติงผมนั่นมีหลายตะเติงอยู่มี3ตะเติงแต่ว่าบ่ได้เอามา
โอ้ย อันตะเติงนี่แปลว่าหยังเนาะ
ตะเติงน่ะมันเฮาจ่อนะเฮาจ่อมีตูมีหยังเฮาก็ต่อดีดเป่าธรรมดาควบสามสาย
โอ้ โอ้แบบลำเพิ่นนั่นบ่
แบบลำเพิ่น
ลำเพิ่นขุนช้างขุนแผนสมัยแต่กี้
ครับนั่นก็ได้เอิ้นมักตะเติงนั่น
โอ้แล้วเอิ้นตะเติงเอิ้นบ่คือกันเนาะ
เอิ้นบ่คือกันนั่นเขาก็เอิ้นหลายแบบเนาะที่จริงก็ชื่อเดียวกันหั่นน่ะพิณแน่ตะเติงแน่
ครับ ครับ
อันเดียวกันก็ได้เฮ็ดขึ้นมาเป็นลำเป็นสันบ้านนี้ก็ได้ไปแห่หลายหม่องหลายบ่อนนะเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ดี
โอ้ครับครับครับ
ก็เป็นความม่วนความซื่นความฝึกทักษะของเฮาแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมไปนำ
ถ่ายแล้วก็เขียนแบบไว้
โอ้ครับ
นะครับ
คันสมมุติว่าเป็นผู้เฒ่านี่ก็นิ้วบ่จัง
ผู้เฒ่าตื่นขึ้นมา
ฝึกนิ้ว
ผมก็ฝึกนิ้วนำฝึกสมองไปนำดี
อ๋อแม่น
ทบทวนความจำความเบื้องหลัง คันเว้านำแต่น้อยเนาะผมเคยแต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อยนะ
ครับ
ผมก็ได้ไปส่งกลอนลำนำพ่อใหญ่ลุงศรีผมนี่แหละศรีสมเทพเพิ่นเป็นอาจารย์แต่งกลอนหมอลำ
โอ้ครับครับครับบ้านเฮาสมัยแต่พ่อแต่แม่มีอาจารย์แต่งกลอนลำ
ครับ มีอาจารย์แต่งกลอนอาจารย์ศรีสมเทพอาจารย์สู้ชัยโกแต่งกลอน
โอ้
นะครับผมก็ไปเบิ่งเพิ่นซ้อมลำทุกคืน
อืม
อย่างหลวงปู่ผาละเวนี่เพิ่นก็เป็นศิษย์เอกของพ่อใหญ่ศรีคือกัน
สีบ้านเฮานี่
แม่นแม่น
โอ้
พ่อใหญ่ปู่ผานี่ล่ะผู้เพิ่นมรณภาพไปเบิ่ง2-3 ปีหลังหั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เป็นศิษย์เอกผู้หนึง เอากลอนไปส่งคุณแม่นาแก้วทางสมพงษ์ก็ไปส่ง
โอ้ครับ
คุณพ่อมีหงสาทางบ้านดงบากผมก็ไปส่งไปส่งนำพ่อใหญ่ศรีผมน่ะพากันไปย่าง พอท้าวอนก็ไปส่ง บาดนี้หมอลำท้องปนมิงแน่นทั้งฝากมูล
โอ้ทางฝากม่วน
ครับก็ไปส่งเพิ่นคือกันได้ก่อนเขียนก่อนแล้วก็ไปส่ง
โอ้ยบ่แม่นน้อยตัวซะไหน
วานนี้ก็ไปส่งแม่ใหญ่บุญยั่งต้นทองก็ไปส่งให้กันนั่นฟังสมัยนั้น
มีแต่หมอลำดังๆเนาะ
ไปส่งแม่บุญเพ่งไฟคิ้วไส้ทั้งนั้นก็ไป
โอ้
ทั้งมันจิกทั้งโง่สมัยนั้นย่างไปกับเพิ่นนะกับลุงนะ
ครับ ครับครับ
ผมกำลังเป็นบ่าวตอนนั้นไปส่ง
ครับ
วานนี้จาหันก็ไปส่งแม่คำปุ่นคือกันพ่อใหญ่บุญสู้ภาพสิงห์ทาง สังแก้วก็ไปส่งคือกันครับหลังจากนั้นก็มาตั้งเฮียนอยู่เฮือนเพิ่น
โอ้
มาตั้งเฮียนอยู่ยามมื้อแลงมีหมอแค้นประจำแค้นตรงนั้นผมยังเก็บไว้อยู่
ยังอยู่บ่ครับ
ครับผมยังเก็บแค้นตรงนั้นประมาณ70
โอ้อยากเห็นเด้เนาะ
ปีละแค้นตรงนั้น ผมยังเก็บไว้อนุรักษ์ไว้อยู่
ครับ
นะครับ บาดนี้หลังจากเพิ่นฝึกซ้อมลำกันอย่างก็มีหมอลำมาเฮียนมี พ่อใหญ่ศรีโสตายก็มาเฮียนนำพ่อใหญ่ศรีแม่เริ่ม บรรทัดเสียก็มาเฮียนแม่สุพร แม่ผู้ท่องเทพก็มาเฮียนแม่คำมันทางมันหน้าเลิ่น ก็มาเฮียนมาฟ้อนกันอยู่นี่ละมาฝึกกันอยู่หมอแค้นเฮาก็มีเด้ตอนนั้นหมอแค้นเฮาก็อยู่หั่นตามภาษาบ้านนอกเฮา
โอ้ครับ แล้วบ้านนี้บ้านเฮาได้เรียนนำเพิ่นไว้จักคนบ่ครับ
บ้านเฮานี่ก็ได้เรียนก็มีแม่ใหญ่มณีจันทร์ นี่ละนามสกุลเดิมคำลาด
โอ้มณีจันทร์คำลาน
ครับผมมณีจันทร์คำลาดตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
โอ้ตอนนี้ยังมีชีวิต
แล้วก็พ่อใหญ่กิติท่องไผนี่ก็เฮียนเป็นพระเอกอยู่ในช่วงนั้นลำกร
โอ้
พระเอกลำกรเลย
ทองผายโอ้
บ่แม่นน้อยเลยลูกศิษย์เพิ่น
ครับ
บันซ้อมบ่รอน ผมก็เคยไปส่งก่อนได้จำชื่อหมอลำบ่ได้ซ้อมบ่รอนอยู่ทั้งพุ่นนะทั้งเชียงใหม่พุ่นนะ บ้าน หยังอ่ะเนาะอีกบรรลาดควายลาดหยังนี่ล่ะ
ลาดกล้วยนี่
ก็ไปส่งก่อนลำบ้านหงโน่นหงหงดวงโน่นหงดวงอยู่พุ่นก็ไปส่ง
ครับ
ตามที่จำได้เลยนี่ก็ย่างไปนี่ละ2
ครับ
คืน 3 คืนก็จังได้มาสมัยนั้นย่างเด้
ครับ
บ้านทอสมัย2501 502 503 505นะไปส่ง
โอ้ แสดงว่าบ้านเฮานี่บ่ธรรมดาเนาะครับ เป็นบ้านนักปราชญ์อาจารย์อีหลี
เพิ่นเขียนกลอนขาย เขียนกลอนส่งเด้
ครับ
สมัยนั้นจั่งว่าจำได้แต่บทหนึ่งเพิ่นว่าโยนาวัน สกะวันไว้ก่อน คันกุมารบ้านม่วนมาที่ให้แอ่วหา เพิ่นว่า
โอ้
ยากแท้น้อ ยากแท้น้อ ยากนำพราหมณ์ห้าขัว ภาพกีพีล้นมา มาผจญจำพัดแอ่วเอาสองหน่อยนี่นะสองกระบอยร้อยลั่น
โอ้
นำพราหมณ์ใหญ่ยางนี่ อีนางยางหน้า พี่ชายอ้ายยางดังหมดอะ
นี่ก่อนเพิ่นแต่งหมด
นี่ก่อนเพิ่นแต่ง ผมจำได้แต่แค่นี้แหละยังให้กันหาบ่อนแอ่ว
โอ้
คันซาลีใหญ่แล้ว อ้อยน้องแน่เด้อ ว่าซั่นนะ
โอ้
ได้ยินว่าจั่งซั่นนะ แต่งหลายอยู่ดอก พญาช้างสัตทันนี่ก็มีการแต่งอยู่ ผมก็ฟังอยู่ ผมเป็นเด็กน้อย ผมมาเป็นคนมักแนวนั้นนะ
โอ้ย แสดงว่าอีพ่อนี่สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ไปอยู่นำเพิ่น ไปเล่นนำเพิ่น จนซึมซับว่าซั่นซะ
อยู่คู่มื้อจนซึมซับ
โอ้ จนซึมซับ จนเจ้าของยังดำเนินต่อเท่าคู่มื้อนี่ว่า
จนเจ้าของแล้วก็มาดำเนินต่อ แล้วก็ในช่วงนั้นก็มาเขียนกลอนลำเด้
โอ้
เขียนกลอนลำฝากไปนำผู้นั้นผู้นี้หลายกลอน เขาก็ไปลำกันอยู่หรอก คือ
ครับ
มาเขียนเรื่องช่วงเขาม็อบเขาแมบกันอยู่ปาก <laughs> มันมาเขียนเรื่องม็อบเรื่องแมบหมู่นี่ล่ะแน่ ก็เขียนไปหลายอย่างอยู่นะ
พ่อใหญ่ผ่านมาหลายเนาะครับเนาะ
เป็นคนมากบานน่ะ หลังจากนั้นก็มาเฮียนสูตรขวัญเด้ผม
บ่
เฮียนไปแต่น้อยพุ้นน่ะ สูตรขวัญนั่นเฮียนไปแต่เหิง แต่บ่ได้ไปสูตร
คือกันเลยบ่
ช่วง 527 ที่ผมเริ่มไปหาสูตรขวัญอายุ 30 กว่าปี
ครับ
แล้วว่าเราเป็น
ไปหา
เขาก็เป็นช่างซ่อมโทรทัศน์
แสดงว่าอีพ่อนี่
คนไปบอก
สมกับเป็นประธานสภา
วาดแบบวาดหยัง
วัฒนธรรม
ครับ ผมก็มาได้รับตำแหน่งปีแล้วนี่ล่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลทรายมูล
ครับ สูตรขวัญแต่ง พวกแต่งใส่เคราะห์พวกหมู่นี้
แม่นเบิดครับ แต่งเสียเคราะห์ สูตรขวัญ แต่งแก้ บูชาโชค
โอ้ ครับ
ผมก็เฮ็ดไปเฮ็ดมานี่แต่พุ้นนะ 527 พุ้นนะ ผมก็เริ่มมา เริ่มมา เดี๋ยวนี้สู่ให้พ่อมันน่ะก็สู่ให้ลูกมันนำได้
โอ้ ครับ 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 ก็ขย้อนเนาะ อีพ่อเนาะ ขย้อนได้มาตั้งกลุ่มพวกนี้ขึ้น ครับ ย้านมันสูญหาย
ผมก็ได้สืบสานเขาไว้
ครับ ครับ แม่
จั่งว่าตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่มาเฮียนเป็นพราหมณ์นำก็หลาย
นั่น นั่น นั่นครับ บ่แม่นว่าแต่เฮ็ดพิณเฮ็ดอันนี้เด้อครับ ในด้านวัฒนธรรมก็มาเด้อครับ
วัฒนธรรม
มาเรียนรู้นำเพิ่นครับ
ในด้านพิธีกรทางด้านการศาสนาทางด้านนี้ผมก็ไปเฮ็ด
โอ้
ทางด้าน ครับ เป็นพราหมณ์ไปทำหน้าที่พิธีกรพราหมณ์ต่างๆ ผมก็ไป
ครับ ครับ
บาดนี้ก็ไปเฮ็ดหยังสมโภชพระสมโภชนั่น บวงสรวงเจ้าเมืองเจ้านา ก็ไปเฮ็ดอยู่ได้อย่างนี้ บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดได้
นะครับ เดี๋ยวผมย้อนถามกลับมาอีกเรื่องหมอลำอีกจักหน่อยบาดนี้ ว่าบ้านเฮานี่ ผู้อายุน้อยที่สุดคือลูกศิษย์ ลูกศิษย์ผู้หล้าของพ่อใหญ่ศรีที่ผู้เพิ่นแต่งกลอนนี่ แม่นไผ
มันก็เหลือแต่กลุ่มนี่แหละตามผมมองเห็นกลุ่มมณีจันทร์คำลานกับกิติท่องผายนี่แหละ
โอ้กลุ่มมณีจันทร์ คำลา แม่ใหญ่มัดนี่ดิ
แม่ใหญ่มัดนี่บ่ได้เฮียนนำ
แม่นบ่
บ่ได้เฮียนนำพ่อใหญ่ศรี
โอ้ครับ
เฮียนก็เฮียนนำพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็แต่งกลอนคือกัน
แต่งก่อนคือกันพ่อใหญ่สู้
ครับผม ครับผม
บริบูรณ์บ่
สู้บริบูรณ์เพิ่นก็แต่งกลอนแน่อยู่ได้
โอ้ครับห่วยหลายคนตัวนี้เนาะ
แต่มันก็มีอีกผู้หนึ่งหมอลำคำพาธโนรัตน์นี่ก็ศิษย์พ่อใหญ่ศรีคือกัน
บ่
ข้ามไปลำฟังนั่นข้ามไปลำแถวเมืองโพนทองเมืองเก่าสมัยแต่เก่านั่นนะ
โอ้ โอ้ฟังลาวพุ่น
ข้ามไปลำอยู่พุ่นแล้ว
โอ้ยผมโมโหแล้วเกิดมาใหญ่รุ่น้เนาะ
โอ ย ม่วนกันอยู่เลยสมัยก่อนก็ดีทำมาแรงมากก็ไปฟังเสียงแคนแล้วฟังลำซ้อมหมอลำกัน
อันลูกศิษย์เพิ่นรุ่นสุดท้ายนี่อายุประมาณเท่าใด
ห่วยอายุประมาณ60ขึ้นแล้วอยู่เนี่ย 50 กว่า
70 70 กว่า 70
ผู้ 70ก็มี
โอ้ครับครับครับก็แสดงว่า
พ่อใหญ่ศรีนี่คันแม่นเล่าบ่เสียเราก็104 ปี105 ปีนี่ละ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะประมาณ 104-5 ปีนี่ละ
โอ้ครับ ครับครับ
แต่ว่าเราก็เป็นคนสมองนี้เนาะกันกองหมอลำว่าแต่แนมเห็นหยังเป็นหมอลำเบิด
โอ
สมั้ยนั้น
ยเนาะครับ
จังว่าผมก็เลยติดตามไปเรื่อยๆผมก็เลยสืบสานวัฒนธรรมมาจากเพิ่นแน่
บาดนี้ได้พากันเก็บไว้บ่ครับหนังสือหนังหาคือสิพอมีอยู่เนาะ
ก่อนลำ
ครับก่อนลำเพิ่นนั่น
ก่อนลำน้ำผมบ่มี น้ำลูกศิษย์เพิ่นสิมีหรือจังไดผมก็บ่จัก
โอ้ ครับครับมื้อก่อนสมยศก็เอามาให้อยู่สมยศเอามาให้เล่มหนึ่ง
โอ้
อยู่ผมก็มีเล่มหนึ่ง เดี๋ยวจังสิว่ากัน
ตั้งแต่สมัยเขียนดินสอ
ครับผม
เอาแล้วยังครับโทษโทษโทษแล้วหรือยัง
อ๋อ สมัยนั้นสมัยเขียนดินสอเรา
สมัยเขียนดินสอ
เออ
เขียนหนังสืองามได้พ่อใหญ่
เออนะ
เราบ่เขียนหนังสือขี้ลายนี่
นี่แล้วครับเล่มสมยศเอามาให้ครับ
เราเขียนงามตัว เราเขียนหนังสืองามตัวเฒ่า
ตั้งแต่สมัยใส่ดินสอดิน
สอดินดินมีแต่ดินสอน่ะเราเขียนตื่นเช้ามาเราสิเขียน เพราะว่าช่วงเช้าขึ้นมาเราสิ
แล้วหรอบ่
มาแล้วว่าซั่น
เขียน
แล้วก็เอามาลองมึงดิมันก็จะนะ
เอาพินมาลองเบิ่งบาดนี่ครับ
เอาพินมาลองมึงขอบคุณยับพอหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผมขอบคุณขอให้ลูกหลานจงสืบสานวัฒนธรรมต่อเด้อ
ครับ ครับครับสืบสานแน่นอนครับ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 
จงอยู่ดีมีแห้งเฮ็ดพินเฮ็ดหยังเฮาก็ฝึกสมองทดลองปัญญาไปนำ
ครับครับ
บ่อนว่าเฮาบ่เฮ็ดได้สืบไว้มันยากได้ยินเสียงพินเป็นอนุรักษ์นี่เป็นม่วนม่วน
แม่นบ่ว่าแต่เสียงพิณการเฮ็ดการทำแม่นเบิดเนาะ
เฮาสืบสานเข้าไว้เสียงมัน อ่อนใจแท้ ครับผม
ครับ
จังผมนี่ก็เฮ็ดในช่วงนั้นแต่ปีก็ใช้บ่ยั่งแต่ไปหามา
เอากะลูกหลานก็เห็นอีพ่อนี่ล่ะเฮ็ดก็ด้วย
ไปเฮ็ด
ก็มันดีนะครับบ่แม่นว่ามันบ่มีแนวเสียหายนะครับ
นี่ นี่เขาก็ให้มาแผ่นปีกนี่ก็พญาสำเร็จสุขผลเพิ่นให้มา
ยามว่างก็มาเฮ็ดซอยกัน บ่
ปีกไม้ได้นี่ก็มาเฮ็ดนะครับ ก็ถือว่า มันสมบูรณ์อยู่ มันได้พุ่นนะ536 37พินดวงนี้ ผมก็ได้เฮ็ดไว้ดีอยู่ นะครับ ฟังพินเพิ่นมา
ลองมือ ครับ
ฟังมือพินเพิ่น
พ่อก็อย่าทันฟ้าวเมื่อเด้ออันใดผิดพลาดก็พอได้บอกลูกบอกหลานแหน่
ครับครับครับ ผมสิเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
เนาะ
อันนี้ก็เอิ้นว่าสาวหยิกสาวน้อยหยิกแม่
สาวน้อยยิกแม่บ่นี่
จากในกะวางบางอ่อนโสวัดวันธนาวันนี้ จั่งใดใส่คอนแทคใหม่ล่ะ
ครับ เพิ่งใส่คอนแทคเฮาก็แล้วเนาะครับ แต่จักสิทันสมบูรณ์แบบบ่สมบูรณ์แบบ <laughs> ฟังไปก่อนครับ เอา มันเป็นหยังดังแก๊ก
ๆ มันยัง
โอ้ ยังบ่ทันปิดฝา
ทันได้ปิดปาก
บ่ทันได้ปิดฝาหลัง
แม่น
เอาเบอร์ทดสอบตัวนี้เบิ่ง
เคาะเบิ่งซะก่อน สิให้เคาะได้จังบ่ปิด
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ